สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเอาแตงมาให้ปลากันนะคะ เป็นแตงที่เราไปเก็บมาจากในแปลงแตงไทยของเรานะคะ ก็มันก็จะมี ที่เสียหายนะคะ ก็คือ มันก็จะเน่าแบบนี้นะคะ เขาจะโดนฝนช่วงนี้ฝนตกชุก แล้วก็ดินก็จะมีความชื้นลูกไหนที่เขาเน่าเราก็จะเก็บมาเลี้ยงปลานะคะ ในบ่อนี้มีปลานิลกับปลาตะเพียนนะคะ จากที่เราสังเกตก็คือเขาชอบนะคะ ชอบแตงเป็นผักเราไม่ค่อยได้ซื้อหัวอาหารนะคะ เลี้ยงมา2เดือนใช้หัวอาหารไปแค่2กระสอบนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะทำไซส์ให้มันใหญ่มาก เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเชิงพาณิชย์นะคะ เราเลี้ยงไว้กินแล้วก็ถ้ามันเยอะเราก็อาจจะขายบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้ วัตถุดิบที่เรามีในสวนผักของเราที่เราปลูกไว้เนี่ยค่ะ เป็นผักบุ้งเป็นอะไรที่เราก็จะจับโยนลงมา อย่างตรงนี้ก็จะเป็นใบฟักทองนะคะ ที่แม่เก็บโยนลงไปให้เมื่อเช้า ก็ดูสังเกตดูเขาก็กินนะคะ แต่ก็ยังไม่ถือว่า ชอบ แต่ว่าแตงไทยเนี่ยคือชอบมาก คือให้มาบ่อยแล้ว เราเก็บมา คือปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ พวกสารเคมียาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้นะคะเราก็เลยเอามาให้ปลาของเรากินได้แบบ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจทีเดียว เราก็จะเก็บมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ลูกไหนที่เราต้องการจะเอาเม็ดของเขาไว้เพื่อขยายพันธุ์นะคะ เราก็จะเก็บเม็ดไว้ แต่ว่าอันนี้คือมีเยอะมากแล้วนะคะ เราเก็บเม็ดไว้เยอะมากแล้วคงปลูกไม่ไหวอะค่ะ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้สะดวกในการกินนะคะ ค่ะ เราหั่นแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ คือจริงๆหั่นไม่หั่นมันก็ไม่ได้สำคัญนะคะ แต่ที่เราหั่นชิ้นเล็กๆเนี่ย เพื่อที่ว่าเขาจะได้กินได้สะดวกนะคะ แล้วก็เราจะสามารถโยนได้ทั่วนะคะ แบบนี้เราก็โยนเลยนะคะ